เราตามหาความรักค่ะ เราแค่แบบทำตามหัวใจ
เป็นยังไงบ้างเราในมันเริ่มเข้มข้นมากเรื่อย
ก็ต้องขอบคุณแฟนๆ ทุกคนจริงๆ เพราะว่ากระแสแสนรักตอนนี้ก็คือดีขึ้นในทุกๆ EP เลยค่ะ เรตติ้งก็คือดีขึ้นทุก EP จริงๆ แล้วก็เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลย เข้มข้นมาก คือไม่อยากให้ทุกคนแบบพลาดสักตอนหรือว่าพลาดสักฉากเลยค่ะ
คุ้มค่ากับความทุ่มเทที่เสียลงไปไหมคะกับเรื่องนี้
ๆ
ยิ่งกว่าคุ้มค่าค่ะ คือหนูรู้สึกว่าเรื่องแสนรักเป็นเรื่องที่ทำให้หนูได้พัฒนาการแสดงตัวเองขึ้นมาเยอะมาก
อืม
เพราะว่าเล่นตั้งแต่บทเด็กจนถึงเป็นบทผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นการเปลี่ยน character ตัวเอง เพราะว่าที่ผ่านมาเหมือน character จะแสบซนแก่น แต่ว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ โตขึ้น มีความสงบมากขึ้น มีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันยากไหมกับร่วมงานแก๊งผู้ชาย เราจะเจอผู้ชายเยอะมากหมายถึงในเรื่องแก๊งอะ
ถ้าถามว่ายากไหมหนูว่าไม่ยากเพราะว่าทั้ง พี่มีนพี่ตีกองทัพพีคทุกคนน่ารักหมดเลยแล้วก็สนุกสนานแล้วก็ด้วยความที่ว่าเราเคยเจอกันมาบ้างในบางโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยทำให้การทำงานก็คือ flow มากสนุกมากแล้วก็เนื้อเรื่องแสนรักคือเข้มข้นมากเครียดมาก <laughs> แต่ว่าในข้างนอกกองค่ะคือสนุกสนานเล่นกันสุดๆ
กลัวพี่ต่ายนะ
ตอนแรกกลัวค่ะ <laughs> ตอนแรกก็คือนิดนึงด้วยความแบบว่า หูแบบรุ่นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยคือกลัวในที่นี้คือการแสดงมากกว่าค่ะว่าหูเดี๋ยวพอเข้าไปเล่นกับพี่ต่ายจะเกรงไหมนะแต่ปรากฏว่า วันแรกที่เจอพี่ต่ายคือพี่ต่ายน่ารักมากคือหนูจำได้ดีเลยว่าพี่ต่ายสั่งขนมมาเป็นเอแคลร์ค่ะสั่งมาให้ทุกคนในกองแล้วหนูอะก็ไม่กล้ากินหนูแบบเกรงใจพี่ต่ายอะไรอย่างเงี้ยพี่ต่ายก็เลยเหมือนแบบหยิบเอแคลร์ค่ะ ป้อนให้หนูทานเลยหนูก็รู้สึกแบบโหแบบพี่ต่ายน่ารักมากๆแล้วก็เป็นคนที่สังเกตคนรอบข้างหมดเลยค่ะก็รู้สึกว่าดีใจดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ต่ายค่ะ
แสดงว่ามันจะเข้มข้นมากเรื่อย
เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะคืออันนี้คือยังเป็นแค่น้ำจิ้มยังเป็นแค่แบบจุดเริ่มต้นเอง
ๆจริงๆพีพียากไหมสวิตช์อารมณ์เพราะว่าอยู่ดีเราร่าเริงแล้วก็ต้องมาดิ่ง ขึ้นขึ้นลงลง
จาก หมายถึงว่าจากตัวละครเรื่องอื่นหรือว่าแค่จากเรื่องนี้เรื่องเดียว
ในตัวเรื่องเนี้ยตัวเนี้ย
อ๋อ สำหรับหนูเรื่องเนี้ยหนูมองว่ายากที่สุดในชีวิตของทีแล้วเพราะว่ามัน เหมือนเขาเรียกว่ามีความเข้มข้นเยอะมากแล้วก็เป็นสิ่งเหตุการณ์ปัญหาชีวิตต่างๆที่เราไม่เคยเจอแต่เราต้องจินตนาการแล้วก็เอาตัวเองไปเป็น character ราณีให้ได้มากที่สุดอะค่ะถามว่ายากไหมก็ ยากยากมากแต่ว่าก็ต้องทำให้ได้
ให้ฝากความติดตามว่ามันจะเข้มข้นแค่ไหนเพราะว่ามันเริ่มไต่ระดับแล้ว
ค่ะก็
อาทิตย์หน้าเราก็จะแต่งงานแล้วมั้ง
ใช่ ค่ะก็ฝากละครแสนรักด้วยนะคะตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยค่ะตอนนี้เพิ่งเป็นแค่จุดเริ่มต้นเป็นแค่น้ำจิ้มเองเดี๋ยวความเข้มข้นจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอีกค่ะจะมีทั้งปัญหาของพนักงานในโรงแรมต่างๆความขัดแย้งการเมืองภายในและทุกตัวละครก็จะมีปมของตัวเองมีปัญหาของตัวเองหมดที่จะต้องจัดการแก้ไขและตัวละครยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวจะมีตัวละครอื่นๆเพิ่มเข้ามาอีกเรื่อยๆแล้วก็เป็นพี่ๆมากฝีมือทั้งหมดเลยค่ะฝากแสนรักด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ละครใหม่บอกคะ
<laughs> ก็
อ่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะใช่
แล้ว photobook อ่ะ photobook ลูก
Photobook
photobook feedback เป็นไงบ้าง
feedback ดีค่ะก็ ใกล้จะวัน fansign แล้วก็อยากให้ทุกคนรีบมาจับจอง photobook กันเยอะๆนะคะ 9PP Love No Limit ค่ะ โค้งสุดท้ายแล้วอยากให้ทุกคนรีบจับจองจริงๆจะได้มีสิทธิ์มาร่วมลุ้นในงาน fansign กันด้วยค่ะเพราะว่าในงาน fansign เนี่ยจะมีกิจกรรมมากมายเลยแล้วก็มีของรางวัลให้หลายๆคนให้ได้มาลุ้นกันแล้วก็เป็นของรางวัลที่แบบเซอร์ไพรส์
เออ
ครับ อะไรนะคะ
เชิญชวนดูหนังไป
อ๋อ
ใต้แร่งตายกันแร่งตาย
แรงตายนะ ฝากเข้าชุมทองคะนองชุมโจรด้วยนะคะที่ Netflix วันที่ 21 สิงหานะคะฝากด้วยนะคะเขาชุมทองคะนองชุมโจรค่ะ
ได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีหนังอีกบอกคะ
อะไรนะคะ
มีหนังอีกไหม
ตอนนี้มีเท่านี้ค่ะแต่ว่าติดต่อมาได้เรื่อยๆนะคะ
อ่าอ่ะพี่กล้องพี่นะภาพนี้นะ
ติดต่อมาได้ค่ะ
กล้องก่อนได้เลย